ลูกหนูไม่ยอม
ยังไง
ลูกหนูเสียหายหมดเลย
ทำไมลูก
ก็คือว่าลูกหนูนี่นะอยู่ในตำหนักกับแอนจี้สองคนใช่ไหม
ใช่ไหมคะ
สอนสิงห์มาถึงเนี่ยมาไอ้หื่นกามเสื้อแดงน่ะ
อะไรเรา
ไม่รู้ไปคิดอะไรก็ไม่รู้อยู่ๆจะมาให้ลูกหนูเนี่ยซ้อมดาบซ้อมทวนลูกหนูบอกว่าเล็บลูกหนูทำมาแพงลูกหนูไม่ซ้อมพอลูกหนูไม่ซ้อมใช่ไหมไม่รู้คึกอะไรก็เลยปั้มลูกหนูมาเนี่ย
เออ ตายแล้วเจ้าพี่เกิดเรื่องแบบนี้หมดฉันไม่ยอมนะเพคะรู้ไปทางไหนอับอายขายหน้าเขาไม่ทั่วเลยทำแบบนี้ลูกของหม่อมฉันน่ะเสียหอย
เสียหาย พี่ไม่อยากฟังเธอแล้วตอนสิ่งดีกว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้นลูกเนาะ
เสด็จพ่อฟังกระหม่อมฉันนะพะยะค่ะกระหม่อมฉันนั้นเป็นห่วงเสด็จพี่สุภสิทธิ์เห็นว่าเสด็จพี่จะต้องขึ้นครองราชย์สืบต่อจากเสด็จพ่อแต่เสด็จพี่ไม่เคยสนใจที่จะฝึกซ้อมเพลงดาบเพลงทวนเลยวันนี้กระหม่อมฉันก็เลยตั้งใจว่าจะลงมาสอนให้ด้วยตัวเองแต่เสด็จพี่ก็ไม่ฟังกระหม่อมฉันไม่ยอมซ้อมเพลงดาบเพลงทวนกระหม่อมฉันก็เลยโมโหเลยแกล้งไล่ปล้ำมาเท่านั้นเองนะพะยะค่ะ
อืม อ๋อจะแกล้งพี่ก็มา
น้องแกล้งนะลูก
กระหม่อมฉันแกล้งมาเท่านั้นเองนะพะยะค่ะเสด็จพ่อ
โอ้น้องแค่อยากหยอกล้อด้วยอะลูก
ยังจะมาแกล้งเล่นอะไรแบบนี้เสด็จพ่อ
ทำไมล่ะ
นี่ลูกหนูโตแล้วนะนี่ลูกหนูเป็นสาวแล้วนะจะมาแกล้งแบบนี้รู้ถึงไหนอายถึงนั่นเสด็จพ่อรู้ไหมมันไล่ปลุกไล่ปั้มลูกหนูแล้วจับตรงนั้นตรงนี้ลูกหนูเสีย
โอ้
ก็น้องมาเล่นด้วย
หายหมดเลยเสด็จพ่อจัดการให้ลูกหนูเลยลูกหนูไม่ยอมให้ช่วยลูกหนูเสด็จพ่อจัดการให้เลยนะอายเขาหมดเลยเนี่ยมันจับเนื้อลูกหนูเสียหายนะ
โอ๊ย
โอ๊ย
โอ๊ยเปลี่ยนเลย
เปลี่ยนไหม
เปลี่ยนตัวเล่นเนี่ย
ทำไมล่ะลูก
แหลมกว่าลูกอีก
นี่พ่อสรุปไว้เลยนะน้องหวังดีกับพี่เพราะสรุปต่อไปในภายภาคหน้าเนี่ยเจ้ามีพระคู่มั่นที่จะต้องแต่งงานแล้วนะลูก
ฮะ
จริงลูก
เสด็จพี่สุภสิทธิ์มีพระกุมารแล้วเหรอพะยะค่ะ
ถูกต้อง
เอ้าแบบนี้ก็ต้องแต่งงานมีเมีย เสด็จพี่สุภสิทธิ์ก็อดมีผัวเลยสิพะยะค่ะ
เฉียดหน้าพ่อไปนิดเดียว
ขอประทานอภัยพะยะค่ะเสด็จพ่อนะมีคนมาหลงหัวปักหัวปั๊มอยู่แล้วกระหม่อมฉันรู้เสด็จแม่ไงรักขนาดนี้
เสน่ห์แรงเสน่ห์แรง
ใช่ไหมพะยะค่ะ
มันก็จริงนะลูก
เสด็จพ่อเสด็จพ่อไป
ฮะ
ต้องแต่งงานได้แล้ว
มั่นมาไว้ เดี๋ยวพ่อก็แต่งเองสิ
นี่จะมาเรื่องเยอะทำไมอายุปูนนี้แล้ว80 กว่าแล้วต้องแต่งงานแล้ว
แปดสิบที่ไหนล่ะ
เป็นกะลาตาดำปีแล้วนะเนี่ย
ลูกหนูเป็นสาววัยรุ่น
เดี๋ยวจะขายไม่ออกเข้า
ราชบุตรไม่ใช่พ่อปู่มินทา
เออคนอะไร80มึงหุบปากไปเลยอีขี้เหร่
ต้องแต่งงาน
เจ็บ
แต่งก็ได้แต่ว่าเอางี้ถ้าแต่งตอนนี้ก็ไม่พร้อมแต่งหรอกขอเวลา7 วันได้ไหมจะไปพาดป่าน่ะ
เอ้าอยากทำอะไรก็ทำพ่อไม่ว่าตามใจเจ้า
เสด็จพ่อ เสด็จพ่อจะให้เสด็จพี่สุภสิทธิ์ไปประพาสป่าเหรอพะยะค่ะ แล้วให้ไปกับไอ้เปียกเนี่ย
อ้าวทำไมพี่คะก็ไปสองคนใช่ไหมพี่คะ
เออใช่
ไม่ได้ไม่ได้พะยะค่ะเสด็จพ่อต้องให้กระหม่อมฉันไปด้วย กระหม่อมฉันเนี่ยจะได้ไปดูแลรักษาความปลอดภัยกับเสด็จพี่สุภสิทธิ์
ก็ดีสิลูกให้น้องไปด้วยนะลูกนะ
ไม่เอาจะไปทำไมอ่ะตามไปก็ขัดใจตลอดแล้วลูกหนูจะเที่ยวมีความสุขได้ไงอ่ะไม่เอาลูกหนูขอไปสองคนพอ
ทำไม
เสด็จพ่อต้องให้กระหม่อมฉันไปด้วยนะพะยะค่ะ
นี่จะมาตามไปทำไมยะหล่อน
ถ้าเสด็จพ่อปล่อยให้ไปแค่สองคนนะกระหม่อมฉันรับรองได้เลยว่าไม่ทันถึงป่าแน่นอน
ทำไมอะลูก
เดี๋ยวก็ไปมีผัวอยู่หลังเมรุเนี่ย
หลังเมรุมีแต่โกศกระดูกทั้งนั้นเลย
เดี๋ยวแหง มีอะไรนะ
มีแต่โกศกระดูกผีอะพูดง่ายๆอะ
ให้น้องไปด้วย อันตรายเกิดขึ้นกับเราน้องจะได้ช่วยเราทันพอให้เวลาแค่7
วิ
วันเท่านั้นรีบไปรีบมานะลูกนะ
เสด็จพ่อก็ ขัดใจตลอดเลยเสด็จแม่ก็ไม่ช่วยเลย
เชื่อพ่อเถอะลูก
วันนี้แต่งหน้าเป็นสุนารีเลยนะ